สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองห้าหกแปด ราคาทองคำเคลื่อนไหวที่บริเวณ สี่พันสองร้อยห้าสิบจุดเก้าสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ท่ามกลางการแข่งข้าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐส่งสัญญาณผ่อนคลายภาษีต่อจีน โดยระบุว่าการเก็บภาษีสินค้าจีนในอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นจะไม่สามารถดำเนินการได้ในระยะยาว ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม สามพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้า และมีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดสี่สี่ ถึง สามสิบสองจุดแปดหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอร์ตสัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวสลับขึ้นลง ระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ที่บริเวณ สี่พันสามร้อยแปดสิบจุดเจ็ดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ ต่ำสุดนะคะที่บริเวณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดสองเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ โดยทองคำได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความวิตกกังวลความตึงเครียดทางการค้า ระหว่างสหรัฐและจีนที่ทวีความรุนแรงขึ้น ท่ามกลางภาวะซัทดาวน์สหรัฐที่ยืดเยื้อ และการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้ ขณะที่ปลายสัปดาห์นะคะ ทองคำปรับตัวลงหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐระบุว่าการเก็บภาษีสินค้าจากจีนในอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถทำได้ในระยะยาว แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ สี่พันสองร้อยเจ็ด ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ สี่พันหนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์ สี่พันเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ และ สี่พันสามสิบสี่ ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ สี่พันสองร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ สี่พันสามร้อยห้า ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ สี่พันสามร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ สี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ และ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองห้าหกแปด อ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะ แล้วก็เป็นราคาของวันอาทิตย์ และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ขาย หกหมื่นหกพัน บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์ ขาย หกหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำซึ่งเป็นราคาของวันเสาร์นะคะ แล้วก็เป็นราคาของวันอาทิตย์ และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็รอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ และในทุกวันนะคะก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและงานราคาทองในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ